องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาสู่กองดอกตั้งกันตานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั้นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนากินีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี่ ประทับดง จำปา นี่ โอ้ยนอชายพ่อข้างแล้วเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพักภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันนอกที่สิบแปดนี้ย่อนี่หกห้านั่นพอโส
คือตั้งไกลแท้อีพ่อ
นี่พญานาค
โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป
อ๋ อ
สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นคิดห่วงบ่วงเมินรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปกัดให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกพ่อเคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามจำอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างหล เวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อย เอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
สองเพลงเหรอเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ
ร้อนนักก็เข้าร่ม
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการรำให้กับ เอฟ ซี นะครับ ที่เพิ่นมาหน้างานนะครับนะ ก็ขอให้ สำเร็จตามมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ถ้าแก้บนก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะในเรื่องที่ขอนะครับ ถ้าขอผู้โชคขอลาภขอพรสิ่งต่างๆ ก็ สิ่งใดที่ท่าน ประสงค์ก็ขอให้สำเร็จ ตามที่มุ่งหวังนะครับ ทุกประการ สาธุสาธุครับนะครับ สวัสดีครับ